อ่ะโอเค ก็ผ่านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับซองใหญ่นั่นก็คือ Wisdom of Sea and Sky หลายๆคนก็ถามหาว่า เอ๊ะแก๊งสามหมาเอนเต้เอ่อไลโค แล้วก็ซุยคูนเนี่ย มันหายไปไหนนะทำไมมันถึงไม่มี อี เอ็กซ์ ตอนนี้ก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในเอ่อ ธีม Booster Pack หรือว่า Mini Booster Pack ของเอ่อซอง เอ สี่ นะครับ นั่นก็คือ Secluded Spring นั่นเอง ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จัด อี เอ็กซ์ มาให้ครบทั้ง สาม ตัวเลย นั่นก็คือซุยคูนนะครับไลโค แล้วก็เอนเต้ แต่ว่าตอนนี้ตัวที่หายหน้าหายตาไปเลยนั่นก็คือเหล่า starter นั่นเองนะครับ <laughs> ก็ไม่แน่หรอกอาจจะมาซองหน้าก็ได้นะครับ ก็มาลุ้นกันอีกทีนึง แต่ว่าซองนี้ก็มีการ์ดหลายใบที่น่าสนใจ แต่วันนี้ผมจะเปิดได้อะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยในงบ ห้าพัน เท่าเดิมนะครับ ทั้งนี้ก่อนที่จะไปเปิดซองก็ขอขายของกันสักหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Pokemon TCG Pocket ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็สามารถที่จะไปเติมกับสปอนเซอร์ของเรา นั่นก็คือร้าน Elastic Shop ได้นะครับ แพ็คใหญ่ตอนนี้เนี่ยราคาจะอยู่จากเดิมเนี่ยประมาณ สองพันสามร้อย เนี่ยคิดว่าถูกแล้วใช่ไหมตอนนี้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เองนะครับ ถ้าเติมเองนี่ก็คือโหโคตรแพงอ่ะบอกเลยนะครับ ส่วนแพ็คอีเวนต์จาก เก้าร้อย กว่าบาทก็เหลือแค่ประมาณเอ่อ หกเจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับ มาเรามาเริ่มเปิดซองกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ ซองที่หนึ่ง หนึ่ง สอง และสาม วันนี้เลขสามคือเลขนำโชคของผม นี่ไง เลขนำโชคเป็นไงล่ะ <laughs> เด้มีซองกลับหลังหรือเปล่านะ มันจะไม่มี อ่า สองซองผ่านไป ยังเกลืออยู่ ฮึบ อุ้ยมาแล้ว ซุยคูน อี เอ็กซ์ ครับ เป็นการ์ดใบแรกนะครับ อี เอ็กซ์ ใบแรกจากซองนี้ ต่อไปขอเป็น Immersive นะ โอเค ยิ้มได้ละ ได้ อี เอ็กซ์ ใบแรกมาละนะครับ ฮึบ อุ๊ย เบบี้ Pokemon เป็นซองกลับหลังที่เกลือ <laughs> เมื่อกี้เหมือนผมเห็นซองกลับหลัง ผมอาจจะคิดไปเอง ฮึบ เอ้ย มีเสียง และ no way <laughs>
ความมัน
เฮ้ย แต่สวย เออ แต่สีสวย สีสวย โอเคอยู่ หนึ่งดาวยังไม่ได้เลย อุ๊ย มีความกระตุก โหลดการ์ดแรหรือเปล่าเนี่ย
โหลด immersive
No way <laughs> เดี๋ยวโอ้โอ้ตายแล้วอย่าบอกนะว่ารอบนี้จะแจก shiny ฉ่ำเนี่ย ไม่นะทำไมไม่เป็นสองดาวใบอื่น no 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 อ่ะ โอ้ยมั่วไปหมด สองที่ อ้าว ได้ไลโคมาครับ กำลังจะพูดเลยว่าหรือซองที่สิบจะเกลือ โอเค เท่ากับว่าสิบซองแรกเนี่ยผมได้ อี เอ็กซ์ สองใบ ก็คือซุยคูนใบหนึ่ง แล้วก็ไลโคใบหนึ่ง โชะ เฮ้ ดูเงียบๆนะ <laughs> อ้าว นี่ไงได้ไลโคอีกใบหนึ่ง ตอนนี้เรามีไลโคสองใบละ จริงๆก็เหมือนเดิมนะ ถ้าสมมุติว่าดวงมันจะแย่ขนาดไหน อย่างน้อยขอ อี เอ็กซ์ ให้ครบอย่างละสองใบ เราจะได้ทำคอนเทนต์ได้ อุ๊ย สีม่วงว่ะ โอเค ไม่ต้องลุ้นเลย มาเลยทันที เฮ้ย มีเสียง และ เอา โอ้ย เบบี้ Pokemon ไม่ ไม่ ซองที่แปดแล้ว ซองที่เก้า อ้าว นี่ไง จัมพัฟ ใบแรกของเรา จะพลาดอะไรก็ได้นะ แต่ไม่อยากพลาด Immersive อะ อยากได้ Immersive รอบนี้ Immersive มันสวยจริงๆ เป็น feel เงียบๆอีกแล้ว อุ๊ย เฮ้ย แต่ เออ แต่กาเบียสสวยจริงว่ะ กาเบียสเป็นสีแบบ สีเทาๆนะ เออ สวยสวยสวย อ่ะอ่ะอ่ะ กระตุกโหลดการ์ดแรงหรือเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลยกระตุกทำไมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อน shiny มันจะมาเยอะเกินไปแล้วนะ <laughs> นี่ก็คือได้ครบแล้วนะ ร่างหนึ่งร่างสองครบแล้วนะ <laughs> ไม่เอาแล้ว ขอหนึ่งดาวสองดาวใบใหม่ อ่า มีเสียง <gasps>
มอร์ตี้
supporter ใบแรกของเรานะครับ ไม่รู้ได้ใช้ไหม แต่ว่าขอให้ได้มาก่อน เพราะว่าซองที่แล้วนี่คือได้มาใบเดียว แล้วเป็นใบที่ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ไม่รู้ว่าใบนี้จะได้ใช้หรือเปล่านะ <laughs> อ่ะดวงเริ่มมา ดวงเริ่มมา ไลโคอีกแล้ว ไลโคนี่มันดูรักผมนะ เฮ้ย สิบซองนี้ไม่แย่นะ ได้กาเบียสใบสวยมาใบหนึ่ง แล้วก็ได้ supporter มาใบหนึ่งนะครับ ฮึบ ไม่มีอะไรเลย <laughs> อ่ะใบซองที่สอง ไลโคอีกแล้วจ้า ไลโคกี่ใบแล้วเนี่ย ผมจะเปิดโรงไฟฟ้าแล้วนะ
ยังไม่ได้เอนเต้เลยอะ
<laughs> เออใช่ เอนเต้ยังไม่ได้เลย ฮึบ อ่า พอมีเซิงมีเสียงอะไรให้ได้รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย เฮ้ย โอ้ย น้องช้าง อี เอ็กซ์ ผมยังขาดอีกเยอะเลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ซองที่ห้าครับ อุ๊ย น่ารักจัง ซองที่หกครับ ซองที่เจ็ด ซองที่แปด อ่ะ พอชมว่าน่ารักก็มารัวๆเลยทีนี้ ซองที่เก้า ซุยคูน เนี่ยผมได้แต่ซุยคูนกับไลโคไปสลับไปสลับมาอยู่อย่างเงี้ย
ใบนี้เท่าไหร่นะ
<laughs> บอกแล้วไง ถ้าจะมาขอเป็น immersive ได้ไหม เงียบมาก
อย่าเพิ่งหมดหวัง
ลาทิโอส เบบี้ Pokemon รอบเนี้ยการ์ดมันมีน้อยเนาะ มันเลยให้ความรู้สึกเหมือนเราแบบเปิดได้การ์ดซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำมาซ้ำไป ห้าซองแล้วนะ อ่ะโอเค อ่ะ ได้ใบนี้มาสองใบแล้วปะ ถ้าจำไม่ผิด
เนวบอลได้ครบยัง
ยังไม่ได้สองใบเลย
หรอ
ซองที่แปด
เป็นไง
น่ารักมาก แต่อยากได้การ์ดลุงอีกใบหนึ่งนะ การ์ดลุงก็น่ารัก
ช้า
ตอนนี้เราได้สองดาวใบแรกมาแล้ว แล้วก็ได้เทรนเนอร์สองดาวอีกหนึ่งใบ เหลือแค่ immersive ละตอนเนี้ย ตอนนี้เหลือแค่ immersive ละ อุ้ยแต่น้องน่ารักมากเลยดูสิทุกคน น่ารักจัง ชึบ โหอันนี้ <laughs> ไม่ทันได้เตรียมตัว สวยมาก Oh my gosh นี่เราไม่เห็น Immersive ที่สวยขนาดนี้มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ยทุกคน ดูดิ
อุ้ยวันนี้โนโก
เออวันนี้โนโกะน่ารักเนาะ
บุยเซล
คือเป็น Immersive ที่สวยมาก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 ก็ไก่ล้านตัว โอ้ย Oh my gosh สวยจริงๆ เออ สวยจริงๆ สวยจริงๆ
A few moments later.
อ่ะ ซองนี้จริงๆไม่ได้อะไรเลย นอกจาก Immersive แต่ว่าเหมือนเอาดวงทั้งหมดไปลงที่ Immersive ใบเดียวอะนึกออกปะ <laughs> แต่ก็คุ้ม
แต่สะ
แต่ก็คุ้มเออ
แต่สะดุ้งแรงมาก
<laughs> ไม่อยู่ๆมันก็มาเลยไง แล้วก็เออ
เหมือนหมด เหมือนหมดหวังแล้วแบบกริบมากเปิดมาตู้ม
เออ เอนเต้ก็ยังไม่มาเลย เอนเต้ผมอะ เฮ้ย ซองกับหลัง เอนเต้หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วมาใบแรกของซองเลย
เออเห็นหน้าแล้วคือ shot feel เพราะแบบนี่มันจะเป็นการ์ดแล้วหันหน้ามาคือ shot feel สุดๆ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าโอ้สวยอ่ะ เออ ลาทิโอสสวยนะ เป็นแบบว่ายโฉบแตะผิวน้ำ
ผมได้สี่
ยามราตรี รอบนี้มาเงียบอีกแล้วจ้า แต่ถ้ามาเงียบแต่มีเซอร์ไพรส์ก็โอเค ซองที่สาม ซองที่สี่ อ่ะเดี๋ยวก่อนสิ ซองที่ห้า <laughs> เฮ้ย แปลกๆละ ไม่ใช่ละ ซองที่เจ็ดยังเงียบอยู่แบบนี้คืออะไร
ใจเย็น
ซองที่แปด เอ้ย เอนเต้มาแล้ว เฮ้ย ใจคอไม่ดีเลยนึกว่าสิบซองนี้จะเกลือ แต่จริงๆก็เกลือแหละ เอนเต้มีอีกสักใบมา มาสองดาวเลยนะ ไม่มา
อุ้ย
อ่ะ มีแสงหนึ่ง เสียงหนึ่งนะ ซองที่สอง อีกแล้วน้องช้าง ตลอดไป เฮ้ย ยังไง
เฮ้ย
ใช่นี่
ได้เหมือนกัน เครื่องอ่านความสามารถ
<laughs> เอ้า
เฮ้ย
ม่วงสาม สามซองติดนะเนี่ย อ่า
มิโลมิโลคาโล
มิโรคาลอส ซองที่ห้า เอาล่ะ ตอนนี้เริ่ม เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ กบหายไปไหน เนี่ย <laughs> พูดถึงกบกบก็มา ครั้งที่แล้วผมยังแค้นไม่หายนะ เด็กต่อสู้อ่ะ ผมต้องแบบว่าเสีย ห้าร้อย แต้มไปกับการคราฟการ์ด อี เอ็กซ์ รอบนี้ก็ต้องคราฟอีกแล้วเหรอเนี่ย
แล้ววันสองวันก่อนเปิดได้ช้างรุ้ง
เออ ใช่ เปิดได้ช้างลุงผมนี่งงเลย
<laughs>
ลาทิโอส มาอีกแล้ว ถ้าจะบ่นว่าเกลือคนดูก็จะด่าเอา <laughs> ว่า โอ้โห รอบนี้ไม่มีแสงไม่มีเสียงเลย มันจะมีเซอร์ไพรส์ไหม มาดูกัน แต่มันเงียบๆมาสักพักหนึ่งแล้วนะเนี่ย เหมือนแบบเอาดวงทั้งหมดไปลงกับ Immersive อะ หลังจากได้ Immersive ก็คือเงียบกริบ <laughs> ดูดิทุกคน no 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 เอ้ย เหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียงกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งอ่า มิโลคาลอส ตอนนี้ผมต้องการ อี เอ็กซ์ อ่านั่นไง พูดถึง อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ มาเลย แต่ไม่ใช่ไลโคดิ ขอเอนเต้สิ <laughs> ไอเนียวโลบงอะไรเนี่ย ผมยังไม่ได้สักใบเลย อ่านี่ไง เอนเต้อีกใบ โอเค เนี่ย ทำเด็กได้ละ เหลือเนียวโลบงเนี่ย ยังไม่ได้เลยทุกคน
โอ้
มีแสงแต่ไม่มีเสียง ใบแถวๆไหน แถวๆนี้ปะ เซเลบี้
ต่อจากนี้มั้ง ไม่ใช่
นี่ไง โอ้ยวันปาจิ หยุด ถ้าไม่หยุดมานะ จะเอาไปจับทำหมันให้หมด อะไรกันล่ะครับเนี่ย อ่า ได้โซโลอาร์คละหนึ่งใบ
โอ้ย
อุ๊ย มีกระตุก มีกระตุก
ขนาดนี้
ขนาดนี้เป็นไงล่ะ ได้ใช้นี่มาเลยค่ะ โกดัก ฮึบ เนี่ยมันเป็นเงียบๆเงาๆอีกแล้วทุกคน อะไร ยังไง ซองที่หกแล้วเนี่ย <laughs> ฮึ มันเกินไปปะ ซองที่แปด เบบี้ Pokemon ซองที่เก้า ซองที่สิบ โอ้โห จริง แต่พูดจริงนะ ตั้งแต่ได้ immersive อะ คือเหมือนดวงหมดเลยอะ คือเราทำบุญมาน้อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> คือพอได้ immersive ปุ๊บก็คือหยุดเลย คือดวงแบบดวงพรึบหายไปเลย กูเหลือจะเชื่อมาก เนี่ย limit แล้วว่า ยังได้อยู่ไหม เออ ยังพอได้อยู่ มา ขอส่งท้ายปังๆหน่อยมา เฮ้ย
Hello there.
อีวันปาจิอีกแล้ว โอ้ย ปังส่งท้ายของจริง โอเค พอใจละ วันนี้ไม่เอาอะไรละ ได้ซุยคูณ immersive สองใบก็ happy ละนะครับวันนี้ เฮ้ย อยากไปดำน้ำดูปะการังเลยอะ ว้าว จบ เป็นการปิดท้ายได้อย่างสวยงามนะครับ อ่ะ บทสรุป เฮ้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่แบบว่าเติม ห้าพัน แล้วเปิดซองเล็ก เราได้การ์ดไม่ครบอะ โดยเฉพาะการ์ด อี เอ็กซ์ อะ นั่นหมายความว่าเราก็แอบเกลือนิดนึงนะ เออ ในส่วนของการ์ดธรรมดาผมขาดสองใบ ก็คือเนียวโนบง อี เอ็กซ์ นะครับ สองใบ แล้วก็ร่างวิวัฒนาการของวันปาจิ ขาดสองใบ ส่วนการ์ด rare เราได้อะไรบ้าง การ์ดหนึ่งดาวรู้สึกว่าจะได้ครบนะครับ สองดาวได้น้อง เอ่อ จัมพับมาหนึ่งใบ <laughs> ได้เทรนเนอร์มาหนึ่งใบ ได้ immersive สองใบ ที่เหลือก็เป็น shiny นะครับ แต่ shiny รอบนี้จริงๆ อ่ะ ได้กาเบียสมาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจมาก เพราะว่าสีมันก็สวยดีนะครับ เออ <laughs> เหมือนพูดปลอบใจตัวเองยังไงไม่รู้ว่ะ ก็นี่แหละผลประกอบการวันนี้นะครับ ก็สำหรับ Secluded Spring พูดได้ไม่เต็มปากว่าเกลือ แต่ก็ ก็ ก็ ก็ดีอ่ะ อยู่ในระดับที่ดีเลย เพราะว่าการ์ดที่เราอยากได้จริงๆก็ได้มาครบ แต่ใจก็แอบอยากได้แบบสองดาวติดมาอีกสัก สองสามใบก็คงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การ์ดทองไม่รู้สึกอยากได้เลย เพราะว่าซองนี้การ์ดทองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอก สำหรับใครที่อยากได้แบบ emblem ที่เป็น Secret Mission ของซองนี้ยังไงคุณต้องเปิดให้ได้การ์ดทอง ไม่งั้นคุณก็จะไม่ได้ Emblem นะครับผม สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ ขออวยพรให้กับทุกคนนะครับ ที่มานั่งดูผมเปิดซองในวันนี้ทั้งในไลฟ์แล้วก็ในคลิปย้อนหลังนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีจากการเปิดซอง แล้วก็ขอให้โชคดีคูณสองไว้อีกนะครับ ถ้าเปิดซองด้วยการใช้ทองที่เติมจากร้าน Elastic Shop นะครับ เดี๋ยวขึ้นป้ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเรทราคาล่าสุดเนี่ยประมาณไหนเอ่อยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเรากันด้วยนะครับผม และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของการเปิดซอง Secluded Springs นะครับเอ่อถ้าใครที่รู้สึกว่าผมเกลือหรือไม่เกลือยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามทีก็ขอให้ทุกคนแบบว่าดวงดีกว่าผมกันแล้วกันนะครับ เออ good luck good luck <laughs>